สวัสดีครับผมสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สู่ทุกคนเนาะมา กินอิหยังก็ฮ้องไก่ไก่เจาะเจาะไก่อิหยังแหละทุกคน จื่อชื่อบ่ได้แล้วเนาะ ซึ่งว่า แฟนฝากมาให้เนาะ แต่ว่ารสชาติแบบนี้อันนี้คือข้อยมักเลยแต่ว่ามันนี่มีสองรสชาติเนาะ มามีสองรสชาติมีสองแบบบ่เว้าหลายอย่าหาว เดี๋ยวเราสิลองแบบแบบนี้ก่อนทุกคนมากินนำกันมา สิเบิดอยู่บ่เด้ โอ้ยหลายเลยทุกคนเลย ทั้งลูกทรงลูกซี่เนาะ หลายหลาย มา ลองกัน คำใหญ่ๆด้วยเลย สนามมันบ่เบิดเนาะ มาพี่น้อง อืม แบบนี้ครับ แต่ว่ารสชาติ รสชาติแบบนี้สิแซ่บกว่า เดี๋ยวลองเบิ่งอันนี้ก่อน มีสองรสชาติเลยพี่น้องเลยมามามา ได้ที่เขามาแรกก็ฝากทุกคนกดติดตามเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้ทุกคน เดี๋ยวลองรสชาตินี้ก่อนลองใส่ตัวนี้นำ เดี๋ยว เดี๋ยวลองก่อน อุ้ยคำใหญ่ๆเลย มา อืม อืม ความแซ่บนี่ให้สิบไปเลยครับสองเมนูแต่ว่ารสชาติแซ่บคนละแบบ เหลือผัก เดี๋ยวผักนี่ เราเป็นคนแบบ กะปิทุกคน ต้องกัดนะบ่กัดบ่แล้ว ถ้ากินพวกเส้นมันต้องได้กัดทุกคนนะ มาลองอีกผสมผสานกันเลยบัด คำใหญ่ๆเลย กินแซ่บๆพี่น้อง อืม ไข่ต้ม อืมหมูนี่ แบบผสมผสานเลยทุกคนนะ แซ่บๆเลย คำใหญ่ๆไปเลยเนาะ มา อืม แซ่บๆพี่น้อง ไก่ ครับ ลองกันแบบพักคุยเนาะ แบบอาจจะให้หมูใส่น้ำ ลองแบบพักคุยด้วยพี่น้องเลย อืม ทั้งซี่เลยทุกคนเลยครับ เอาต้อง แซ่บๆนี่ อืม เสียดีแต่พักหน่อยทุกคนเลย เสียดีแต่พักหน่อยเนาะ แล้วคุยกับปีเดี๋ยวป้าต้อง ทีเด็ดเลยแหละ นะคำนี่เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ แต่ผสมผสานเลย คำตาตีเป็นว่า มา อืม ไข่ หมู อืม แซ่บขนาดเลย อืม แซ่บๆพี่น้องเลย อ่าตัว เบิ่งคุยกับปีจักบาทก่อน อ้าว เลย สมอง เออเปลี่ยนมือเปลี่ยนเปลี่ยนข้างมือ คู่อีกคือตำสมตำเลยทุกคนเลย รอบนี้แบบผสมผสานเหมือนเดิม มา คำใหญ่ๆเลยเนี่ย อืม ครับทุกคนครับ เดี๋ยวปนกันเลยทุกคนมาเนี่ย สิเบิดบ่ได้เนาะบ้านนี้ เมียว่าถ้ากินบ่เบิดเดี๋ยวสิบ่พากมาให้กินอีกเนาะต้องกินให้เบิดเด้อเนาะพี่น้อง ลองไข่ครับบัดนี้ ลองคุยไข่กัน ไข่คุยกันมา อืม ครึ่งตาม แซ่บแซ่บ อืม ถ้ากินอยากให้แซ่บทุกคนบ่ต้องใส่แบบช้อนนะนี่ใส่มือนี่ รสชาติเข้าถึงเลย เอ๊ะไม่น่าเข้าตาไป ไข่ สองแบบสองเมนู แต่ว่ารสชาติก็แซ่บคนละแบบเนาะ มา ขออนุญาตเด้อไปลูกกินน้ำก่อนทุกคน สิแค้น ขอกินน้ำก่อน โอ้ย อ่าเกือบแค้น อ่าก็ เบิดบ่เบิดบ่สู้ๆ อ่าสองสุดเลย นี่คือแบบเราหากินเบิดสุดแรกนั่นอีกสุดหนึ่ง ไข่ทุกคน อ่าก็ งาครับ งาท้องลงก่อน เริ่มแน่นละ อืม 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 แล้วก็ แล้วบ่ฮู้ว่าสิเบิดหรือบ่ อืม แล้วก็ ยังบ่เบิดทุกคนนะบาด กินข้าวกินข้าวบัดอิ่มบาด อิ่มแล้วบาดนี้อยู่แล้วทุกคนเลย เรื่องตอนหมูก่อน บ่เบิดพี่น้องเลย บ่เบิดเลย กินบ่เบิดพี่น้องครับโอ้ยกินบ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มันหลายโพดเนาะอิ่มละ เอ้าคลิปนี้ก็ได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละทุกคนเลย เดี๋ยวถ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผมผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเด้อ